หืม ไม่ได้ทำอะไร ทำไม ฮะ ทำไม อย่ามายืนค้ำหัวผู้ใหญ่ที่รัก อย่ามายืนค้ำหัวผู้ใหญ่ กูคือเอ็ดวิก ไป
ทำไมเดี๋ยวนี้เข้ามาไม่ได้
มึงก็ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่
ทำไมล่ะ ทำไม เอาตีนเหยียบหัวมึงด้วยไหมล่ะ เนี่ย
กูกำลังรับบทบาทอยู่แต้ว เวลามึง stream แล้วให้กูไปนั่งดูบ้างไหมแต้ว
แล้วกู stream ไหมล่ะ
ไป เฮ้ย อย่าเล่นหัวแต้ว ที่รัก อะไรของมึง มึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร มึงบอกมาอะมึงต้องการอะไรอะมึงอะมึงอะ
ถ่ายรูปไปรูป
เฮ้อมึงไม่ มึง มึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไร
อะไร
มึงต้องการอะไร
แล้วทำไมกูเข้ามาไม่ได้
มึงเอาตีนมาเหยียบกูอะมึงต้องการอะไร
แล้วกูเข้ามาไม่ได้เหรอพี่ที่รักตีนกูขาวกว่าหน้ามึง พี่ที่รักไม่กูเพิ่งสังเกตว่าตีนกูขาวกว่าหน้ามึงอะแป๊บนึงเอามาเทียบก่อน
เฮ้ย แต้ว
ไม่เอามาเทียบก่อนตีนมันขาวกว่าหน้าจริงๆอะ
ที่รัก
ไม่เทียบก่อน
ไม่ กูไม่เล่น
เดี๋ยวนี้ทำเป็นโมโห
มึงเอาตีนมาเหยียบหน้าแต้ว
ยังไม่ทันเหยียบเลย
อ่ะมึงต้องการอะไร มึงมึงเอามา มึงพูดมา
กูเข้าไม่ได้ใช่ไหมห้องอาจจะได้ไม่เข้า
ก็เข้าได้แต่มึงต้องการอะไรมึงเอาตีนมาเหยียบหน้ากูอะ
ไม่ก็กูไม่เข้าแล้ว
กวนตีนชอบมากวนตีน
แม็ก
ดูไปเตะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ใครวะ
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อ
มึงทำอะไรอ่ะ
นั่งปรับอารมณ์กับตัวเองอยู่ครับ
อารมณ์อะไรวะ
ผมโดนสาวบอกเลิกครับ
มึงจะกระโดดเหรอ
คิดอยู่ครับ
โดดดิ
กลัวมันไม่ตายครับ
ก็ต้องไปที่สูงกว่านี้เด็กกูว่านะ ไปปะ
มันดีเหรอครับ
เออเอามึงจะได้นี่ไงจะได้ลืมทุกอย่างไงไปปะล่ะ
ไปครับ
เออไปดิไปดิไปดิเอาที่ไหนที่สูงสูงอ่ะ ตรงไหนมันมีสูงสูงบ้างวะ มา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 ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไป กระโดดลงไปมันจะตายเหรอข้างล่างเนี่ยไม่ตายเดี๋ยวพิการอีก ลำบากคนอื่นอีกลำบากกูอีก
พิการน่าจะลำบากกว่านะครับ
เออมันจะลำบากกูอะดิเดี๋ยวพาไป มึงจะบอกเลิกเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ผมเคยสัญญาเขาว่าผมจะมีรถประมูลรถหรูๆอะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ใช้คันนั้นมาประจำอะครับ ไอ้คันเมื่อกี้ครับมันวิ่งได้ร้อยสิบครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ประมูลที่ผ่านมา ผมก็ได้รถกระบะครับ ซึ่งมันก็ไม่ตรงตามที่ผมต้องการอะครับ
อ๋อ ไอที่ เอาเหรอ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็เขาเห็นว่าคู่อื่นนะครับไปถ่ายรูปกันบนเกาะลอยฟ้าอะไรเงี้ยครับ ผมก็พาเขาไปไม่ได้ครับตกตลอด พลาดตลอดทั้งที่เขาไม่พลาดเลยอะแต่ผมพลาดไม่มีรูปคู่กับเขาอะครับ
เออว่าไง
ลุงลุงอยู่ไหนครับผมจะเอากระสุนมาให้ครับลุง
เออเดี๋ยวส่งจีให้
โอเคครับ
มึงเอาหาปะเนี่ยไหนมึงบอกมึงสาวทั้งเมืองไง
คุยทั้งเมืองครับ จริงจังอยู่คนเดียวครับ
เย็ดเค
ทุกวันนี้ผมคุยเยอะเพื่อให้ตัวเองดูร่าเริงครับ
อื
เกลื่อนความเศร้าครับ
ม มาเดี๋ยวกูพาพาพาไปโดดจะได้จบจบ
ครับ
นี่ไงเม็ดโคตรสูงเลยลงมาตายแน่นอนไม่มีพิการปาปาปาเดี๋ยวพาไป
ถ้าเกิดกระโดดลงไป คนอื่นจะคิดถึงผมไหมครับ
ลองดูดิ
เดี๋ยวผมลองไปเข้าฝันไหม
เออมึงก็ลองดูดิ เม็ดขึ้นมาเร็วนี่ไงตรงเนี้ยตายแน่นอนมิด
มัน มันตายได้ไงครับ คุณพ่อเคยลองไหม
ไม่เคยอ่ะกูไม่อยากตายเด
เนี่ยครับคนที่เขาโพสต์ทวิตเนี่ยครับ
ชีวิต ชีวิต เหรอ
เขาบอกว่าขอบคุณที่ให้ได้ทุกอย่าง โดยที่ไม่ต้องขอนะคะที่รัก เขาบอกสำหรับคนใหม่อะครับ
เหรอ
ครับ แล้วทำไมผมต้อง ถ้าตกลงไปมันดีไหมครับ มันมีวิธีอื่นไหมครับ
อ้าวก็มึงอยากกระโดดไม่ใช่เหรอ
คิดได้แค่นั้นน่ะครับ
โอ้โห
ไม่ได้ผมอะ ผมได้เจอคุณพ่อผมก็อยากจะถามคุณพ่อว่ามันมีวิธีอื่นไหมครับ
กูไม่โดดแน่นอนอ่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
กูชีวิตกูต้องไปเจอคนที่ดีกว่านี้แน่นอนอ่ะ
ครับ
มึงก็อยากโดดมึงก็โดดดิเนี่ยโดดเลยเดี๋ยวกูอุ้มศพมึงเอ๋อให้ให้มึงตายเลยมึงได้สัญญาตายกับกูเลยมึงแค่กระโดดลงไปแต่กูอุ้มให้กูไม่พลาดแน่นอน
ถ้าผมโดดลงไป ไม่มีผม เขาก็น่าจะดีใจครับ
เขาดีใจอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้สนใจมึงไง ต่อให้มึงตายเขาก็ไม่สนใจมึงอยู่ดีเว้ย
ครับ เราควรรักตัวเองหรือเปล่าครับ ก่อนจะรักคนอื่น
มึงก็ลองคิดดูดิ มึงกระโดดไหมล่ะเดี๋ยวกูช่วยกูช่วยเต็มที่เลย
ช่วยโดดไหมครับ
หืมกูไม่ตายกับมึงแน่นอนชีวิตกูต้องทำอะไรสนุกสนุกกว่านี้อีกเยอะ มันต้องผ่านไปอีกเยอะเว้ย กูไงกูก็ไม่โดดกูไม่ตาย เพราะกูรักตัวเองมากๆแต่มึงอยากโดดก็ได้
ถ้าโดดตัวเอง ถ้าโดดลงไปเราจะรักตัวเองไหมครับ
มึงจะรักตัวเองไม่ทันแล้วอะเด็ตอนมึงโดดลงไปอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาดู ลูกกูจะกำลังกระโดดว่ะ
มีอะไรกัน
โดดทำไมครับลุง
มันอยากตายมันโดนผู้หญิงทิ้ง เลขเจ็ดเลขเจ็ดส่งกระสุนปืนมา
ให้ผมได้คิดก่อนไหมครับ
ส่งต่อต่อกันมาบาดีมา
มีไงก็คิดซิเดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อน
หกอีก ลุงใส่ปืนก่อนหกเม็ดแต่มีหกเม็ด
ให้ลุงรีโหลด
ตรงมีเศษเท่าไหร่อ่ะอ๋อมันใส่ทีละเม็ดโอ้
ใช่ใช่ทีละเม็ด
ไม่ใส่ทีละเม็ด
ใส่โคตรนาน
มึงคิดว่าไงเม็ด มึงดูเด็โคตรมีความสุขเลยเดี๋ยวกูเนี่ยมึงดูกูเลยมึงดูชีวิตกูเด็
ครับ
ไม่เห็นต้องมีผู้หญิงหรือว่าต้องมีใครเลย แค่มีเพื่อนก็พอละ
ใช่ นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวชีวิตคู่มันก็จะเจอเองไอ้เหี้ยคนที่รักแท้ บางทีคนที่เขาเจออ่ะมึงรู้จักรู้จักกฎสามข้อวะ บางทีคนที่เขาเจออ่ะมึงอาจจะไม่ใช่ก็ได้เข้าใจปะเหมือนมึงไปเหมือนชกมวยอ่ะ มึงไปชกมวยกับ แบบรุ่นสูงเงี้ย มึงจูเนียร์แต่มึงอยากไปชกกับรุ่นสูงอยากไปชกกับแชมป์อ่ะมันก็ไม่ใช่เว้ย บางทีมึงก็ต้องหาคู่ที่มันเหมาะสมกับมึงอ่ะ บางทีคนนั้นเขาอาจจะตลกก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้เว้ย
ผมว่าผมก็อยากทำให้เขาเห็นนะครับ สิ่งที่เขาอยากให้ผมมี
อือหือ
ผมอยากทำให้เขารู้ว่ามันไม่เกินความสามารถที่ผมต้อง ต้องทำ
มึงอยากโดดอีกไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่อยากโดดแล้วครับ
เออไม่อยากโดดก็ลงสิ
อุ้มลงทีครับ กลัวความสูง
พี่พิงค์งงกับผมว่า
ทำไม
เอามึงเอามึงมีดิเหรอเอาเอามายังไงอ่ะ
เกาะลอยฟ้าไง
ใช่เหรอผมมีป่ะวะ
ขึ้นขึ้นแล้วไปกดร่มยังไง
ผมมีป่ะ
ก็มีในตัวปะล่ะ
ผมว่าเราควรรักตัวเองก่อนครับ
มึง อ่ะมันแน่อยู่แล้ว ต่อให้มึงตายไปเขาก็ไม่เสียใจเลยทั้งนั้นอ่ะ กูบอกให้ ขึ้นรถมา
ผมจะไม่ได้ขึ้นเกาะลอยฟ้า ถึงผมจะไม่มีรถ แต่ผม ผมว่าผมมีความสุขในการที่เขา เขาอยู่กับผมนะ
อ่ะก็ดี
แต่ทำไมเขา
เฮ้ยไอ้สวมไปเจอเรเบล
ครับพี่
ไปเจอเรเบล
ครับอยู่เลเบลครับ
กำลังไป
หรือว่าคนอย่างผมมันไม่มีอนาคตครับคุณพ่อ
มันมีมันมีหมดแหละไม่เกี่ยวหรอกมันมีหมด แต่บางทีอ่ะมันอาจจะไม่เข้ากันก็ได้เว้ย
ครับ
อยู่เขาเป็นไงบ้างอ่ะเขาต้องการอะไรจากมึงอ่ะ
เขาก็ต้องการให้ผมมีอย่างที่เขาต้องการน่ะครับ ผมก็
มีอย่างที่เขาต้องการ
ผมก็ทำงานนะครับ ทำงานหลับดึก ๆ ดื่น ๆ ผมก็ เวลาผมทำงาน ผมก็ทำงานคนเดียวครับ
อ่าฮะ
ผมก็ให้ตังค์เขาไปแต่งตัวอะไรใหม่ อะไรเงี้ยครับ เวลามีเสื้อผ้ามาในร้าน เขาอยากแต่งตัว เขาก็ขอค่าแต่งตัวผม หมื่นหนึ่ง อะครับ
อืม
ผมก็โอนให้เขาประจำ
มึงก็มีเสน่ห์ในตัวเองอ่ะแต่เขาหาไม่เจอเองมากกว่า
ผมลองเคยนึกถามตัวเองอะครับว่า มีอะไรดีมั่งนอกจากเอวอะครับ
อ่าฮะ
ครับ
แต่กูเห็นคนขับนะ เอ็กเอใช่ไหม
ครับ
ให้ให้กูฆ่าทิ้งเลยไหมล่ะ กูกับมึงสองคนอ่ะไปปะ
ผมว่าการที่เราจะ ทำให้เขากลับมาเนี่ย ผมไม่ต้องการให้เขากลับมานะครับ ผมต้องการทำให้เขาดูว่า ผมทำให้เขา อือ แบบว่ายังไงอะ ในสิ่งที่เขาต้องการที่ทำให้ผมมีเนี่ย ผมมีได้ แต่ผมไม่อยากมีให้เขาเห็นน่ะครับ เข้าใจไหมครับ
อือฮึ
ให้เขาอยู่กันอย่าง
ก็คิดได้เนี่ย แล้วมึงคิดไงจะไปโดดสะพานวะเมื่อคิดได้เนี่ย
ผม ตอนนั้นผมไม่ทันได้คิดอะครับ เพียงแค่เขา เขาแค่โทรมาครับ บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องยุ่งกันอีกแล้วครับ แล้วก็ผมก็เลยไปตรงนั้นเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็มีคนใหม่อยู่แล้วอะครับ จากที่คุย
อืม
ๆ กับผมอยู่อะ คนนั้นมี เอ็กเอ ครับ
เห็นละ
ครับ